สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ อยู่กับช่อง Pe'ya k.y นะครับ วันนี้อยู่ในเกมซอมบี้นะครับ เก็บ เอา เฮ้ย ช่องไม่ดังเลยไม่มีคนอยากดู ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอาจจะไม่ดังนะครับ ช่องผมอาจจะไม่ดังครับ เพิ่งเริ่มทำ แต่ถ้าคนจิ้มเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อะไรวะ มีซอมบี้มาเหรอ ตายห่าแล้วกู ก็มาดิครับ ใครกลัว ใครกลัวครับ เอา พวกแกจะไปฆ่ามันทำไม มาฆ่ากูนี่ เป็นไงบ้างเพื่อน เป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรวะ จะไปรุมมันทำไมวะ เดี๋ยวเพื่อนกูตายแล้ว เพื่อนกูตายไอ้สัตว์ ขอแล้วกันถ้ามึงตายแล้ว กูอุตส่าห์มอบให้ตั้งเยอะของกู แต่มึงกลับตาย ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ คงจะไม่ว่ากันนะครับ ที่มีเสียงรบกวน ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องผมไม่ดังนะครับ แต่อยากจะทำครับ ถ้าคุณใจดีก็ได้โปรดกดจิ้มเข้ามาดูแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องไม่ดังแต่อยากจะทำ คลิปนี้ก็สั้นๆ แค่นี้พอนะครับ มันยาวเกินไปก็ไม่มีใครอยากดูครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ